รีบออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ ออกไปกันให้หมดเลย ออกไป
นี่คุณเป็นใครอ่ะคุณต้องการอะไร
นี่คุณบ้านหลังนี้อ่ะมันเป็นบ้านของพวกเรานะคุณมาทำแบบนี้ได้ยังไงคุณไม่มีสิทธิ์มาไล่พวกเราออกจากบ้านแบบนี้นะ
ไม่มีสิทธิ์งั้นเหรอ นี่ ดูซะให้เต็มตา บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของฉัน
แม่ นี่มันเรื่องอะไรกันอะมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงบ้านหลังนี้มันควรจะเป็นชื่อแม่สิทำไมเป็นชื่อคนอื่นแบบเนี้ย
ใช่ครับผมว่าต้องมีเรื่องเข้าใจผิดกันแน่
เข้าใจผิดเหรอ ฉันไม่มีเวลามาอธิบายพวกคุณฟังหรอกนะ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ออกไป
นี่มันเป็นบ้านของฉัน ถึงแกจะเอาคนมาฆ่าฉันให้ตาย ยังไงฉันก็ไม่ไป
ไม่ไปใช่ไหม
ๆเอ้ยอย่าครับ
อย่าทำฉันเลย อยากจะได้เงินมาก ก็ไปเอาที่บิ๊กสิ
อะไรครับแม่ ขอพี่บิ๊กเหรอ
เดี๋ยวนะคะ ทำไมต้องมาไปเอาที่พี่บิ๊กด้วยอ่ะ นี่มันเรื่องอะไรกันคะแม่แม่บอกความจริงมาเดี๋ยวนี้นะ
เรื่องมันเป็นแบบนี้ลูก
แม่ครับ สวัสดีครับ
และเนี่ยเมียแกทำไมถึงไม่มาด้วยล่ะ
อ๋อ พอดีว่าเมียผมเขายุ่งเรื่องขอวีซ่าอยู่นะครับแม่
จะไปไหนกันเหรอลูก
พอดีว่าผมจะพาเมียไปเที่ยวต่างประเทศสักระยะหนึ่งอะครับแม่ ตั้งงบไว้ประมาณ2 ล้านบาท และที่ผมมาวันเนี้ยก็เพราะว่าผมจะมาขอบัตรประชาชนแม่ด้วยนะครับ เพราะว่าจะเอาไปทำวีซ่าและพาแม่ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันไงครับ
อุ้ยบิ๊กแกนี่เป็นลูกกตัญญูจริงๆเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วครับแม่ ก็ผมเนี่ยเป็นลูกคนโปรดของแม่นี่ครับใช่ไหม
และเนี่ยเงินขาดอยู่เท่าไหร่ล่ะ
ตอนนี้ผมมีอยู่ล้านหนึ่งอะครับแม่ขาดอีกล้านหนึ่ง
บิ๊กขาดตั้ง1 ล้านเลยเหรอ แต่แม่ไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอก จะทำยังไงดีล่ะลูก
อ๋อหัวหน้าผมเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาบ้านหลังเนี้ยครับไปจำนองแล้วก็เอาเงินส่วนนี้ไปให้เขาก่อนครับแม่ แม่พอจะมีให้ผมไหมครับ แล้วถ้าผมมีเนี่ยผมจะรีบเอามาคืนแม่เลยนะครับ
แล้วเมียแกว่ายังไงล่ะ
เออเมียผมเขาก็ให้มาคุยกับแม่เนี่ยแหละครับ เพราะว่าถ้าผมไม่มีเงินกลับไปเนี่ย เมียผมเขาต้องขอหย่ากับผมแน่ๆเลยครับ แม่คงทนไม่ไหวหรอกใช่ไหมครับที่จะเห็นผมหย่ากับเมียครับ
ก็ได้แม่ถือว่าแกเป็นลูกที่ดีนะ แม่ไม่ยอมให้ลูกชายแม่หย่ากับเมียหรอก เออ อ่ะนี่ และนี่ บัตรประชาชนแม่นะ แล้วก็นี่ เห็นนะ โอ้หายากจัง ในนี้มีเงินอยู่1 ล้าน
เออครับ
แต่แกต้องสัญญากับแม่ก่อนว่าแกจะเอาเงินมาคืนแม่นะ
ครับแม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ ขอบคุณนะครับแม่ ยังไงเนี่ยผมขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันเรื่องไปทำวีซ่าให้แม่นะครับ
จ้า
สวัสดีครับแม่
จ้าลูก เฮ้ย ฉันจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วโอ้ยแต่ฉันกลัวความสูงนะแต่ก็ช่างมันเถอะ อยากไป
แม่ แม่ทำอะไรลงไปคะเนี่ยแม่รู้ตัวไหมคะ แม่ทำแบบนี้ได้ยังไงอะพี่บิ๊กมาขอบ้านหลังนี้ไปจำนองเพื่อที่จะเอาเงินไปเที่ยวเนี่ยนะแล้วแม่ก็ยอมให้เขาไปอะ แม่บ้าไปแล้วหรือเปล่าคะทำไมคิดจะทำอะไรไม่ปรึกษามายกับพี่น็อตเลยอะทำแบบนี้ลงไปได้ยังไงอะตอนนี้เราไม่มีบ้านแล้วนะแม่
เอาละเอาละ มายพอได้แล้วเลิกดุแม่ได้แล้ว ไหนๆเรื่องมันก็เกิดขึ้นแล้วตอนนี้เรามาช่วยกันแก้ไขปัญหาตอนนี้ดีกว่า
คุณจะเอาไงเนี่ยก็เชิญพวกคุณเนี่ยไปเคลียร์กับลูกชายของคุณเอง ส่วนบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านฉัน ฉันขออนุญาตเชิญพวกคุณเนี่ยออกไปจากบ้านฉันค่ะ เชิญ เชิญค่ะ
ไปเถอะค่ะแม่ ไปค่ะ เราจะยังไงดีอะพี่น็อต
นี่มันบ้านของแม่นะ แม่ก็อยู่มาหลายปีแล้ว บิ๊กบอกว่าจะคืนบ้านให้แม่ไง
แม่คะบ่นไปตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกนะคะ แม่นั่นแหละทำแบบนี้ไปได้ยังไงอะเชื่อคำพูดพี่บิ๊กได้ยังไงคะ พี่บิ๊กบอกว่าเอาบ้านไปจำนองเพื่อที่จะพาไปเที่ยวเนี่ยแค่นี้มันก็ฟังไม่ขึ้นแล้วไหมอะแม่ทำลงไปได้ยังไงอะโอ๊ย
ใช่ครับแม่ตอนนี้พวกเราไม่มีที่อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องเอาบ้านกลับคืนมาให้ได้ งั้นเดี๋ยวผมโทรหาพี่บิ๊กเดี๋ยวนี้แหละ เอ้า พี่บิ๊กปิดเครื่องครับ
โอ้ย แล้วนี่มันบ้านของแม่นะแม่จะทำยังไง
พี่น็อต มายรู้แล้วค่ะ ว่าเราต้องทำยังไง ไปบ้านพี่บิ๊กกันแล้วก็ยึดบ้านเลยค่ะ
ดีมากเลยไมค์ งั้นเดี๋ยวแม่รอที่นี่นะครับเดี๋ยวผมกับไมค์กลับมา
ไปค่ะ
นี่พวกแกจะไปไหนรอฉันด้วย
เอ้า ทุกคนมาทำอะไรกันครับเนี่ย
ยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอทำอะไรไว้รู้ตัวบ้างไหม
แกเอาบ้านคืนมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ไอ้ลูกเวร
เดี๋ยวนะครับนี่ทุกคนมาที่บ้านผมทำไมอะมีอะไรเข้าใจผิดหรือเปล่า
เฮ้ย แกเลิกใส่ซื่อได้เลยบิ๊ก
แม่หยุดก่อนครับแม่
แกเอาบ้านฉันคืนมาบ้านนี้ฉันรักมากแกรู้ไหม
แม่หยุดก่อนครับ
นี่พี่บิ๊กพี่เอาบ้านหลังนั้นของแม่ไปจำนองแบบนั้นได้ยังไง บ้านหลังนั้นน่ะแม่หวังว่าให้พวกเราอยู่จนแก่เฒ่าพี่ทำอะไรลงไปรู้ตัวบ้างไหม พวกเราต้องโดนไล่ออกจากบ้านเพราะพี่คนเดียวอ่ะ
น็อตแล้วใครมันจะไปรู้ว่าเมียฉันมันจะเอาเงินแล้วก็หนีไปแบบนี้ฉันก็เสียเงินเหมือนกันไม่ใช่หรือไงน็อต
บิ๊ก แกเอาบ้านฉันคืนมา แกเอาบ้านฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
แม่พอกันครับแม่
พี่บีคะ เงิน2 ล้านที่พี่ให้ตองอ่ะตองใช้หมดแล้วนะคะ แล้วก็ซื้อของฝากมาให้เยอะแยะเลยนะคะ ส่วนนาฬิกาเนี่ยตองก็ซื้อมาให้พี่แล้วเหมือนกันนะคะ
ตองแค่นี้ก่อนนะพี่ยุ่งอยู่อ่ะ
ไอ้บิ๊ก แกเอาเงินที่ฉันให้แก ไปให้เมียแกไปกินไปเที่ยวอย่างนั้นเหรอไอ้ลูกเวร แกทำแบบนี้กับฉันได้ไง
ครั้งนี้พี่ทำเกินไปจริงๆนะครับ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะน็อตแม่คือว่า
ไม่ต้องแถแล้วพี่ ทุกคนได้ยินเต็มสองหูหมดแล้วว่าเมียพี่เนี่ยมันไม่ได้หนีหายไปไหนแล้วมันจะเอาเงินที่พี่จำนองบ้านเนี่ยไปเที่ยวพี่ทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย ไม่รู้ล่ะ พี่ทำยังไงก็ได้เอาบ้านหลังนั้นมาคืนพวกเราให้ได้ เข้าใจไหม
แต่ว่าตอนนี้พี่ไม่มีเงินสักบาทเลยอะไมค์พี่ให้ตองไปหมดแล้วอะ
พี่จะเอาแบบนี้ใช่ไหม ได้เงินพี่เอากุญแจบ้านหลังนี้มาในเมื่อพี่เอาบ้านหลังนั้นไปจำนองเพื่อให้เมียพี่ไปกินเที่ยวเนี่ยพี่ก็ต้องเอาบ้านหลังนี้ให้พวกเราอยู่เอามา
ใช่บ้านหลังนี้ฉันซื้อให้แก รถนั่นฉันก็ซื้อให้แก แกเอามาคืนให้ฉันเดี๋ยวนี้เอากุญแจมา
ไม่ครับ
ฉันบอกให้เอากุญแจมาไงเอามา
นี่ครับ
แล้วพี่จำเอาไว้เลยนะ ว่าพี่ต้องไปเอาบ้านหลังนั้นมาคืนพวกเราให้ได้ ไม่อย่างนั้นเราได้เห็นดีกันแน่ พี่น็อตเข้าบ้านค่ะ
ไม่คือ
แกเอาบ้านหลังนั้นมาคืนให้ฉันให้ได้ถ้าแกเอาคืนมาไม่ได้แกไม่ต้องมาเหยียบบ้านหลังนี้อีก
แม่ครับแม่ แล้วผมจะอยู่ไหนล่ะครับแม่ โอ้ยแม่
อะไรที่เป็นของคนอื่น เราก็ไม่ควรเอามันมาตอบสนองความต้องการของตัวเอง